กินอย่างไรให้สุขภาพดีไป100 ปี 1. เน้นแหล่งโปรตีนอาหารที่ดี เช่น เนื้อไก่ไม่ติดหนังเนื้อปลาครับ โดยเฉพาะปลาที่รวมไปด้วยไขมันชนิดดีอย่างโอเมก้า 3 เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาทู ปลาสวาย ปลาช่อนครับ และก็ถั่วชนิดต่างๆ ในปริมาณที่เหมาะสม ในขณะที่ต้องพยายามหลีกเลี่ยงพวกเนื้อแปรรูปเช่นไส้กรอก แฮม เบคอนครับ เนื้อในอาหารฟาสต์ฟู้ดครับ ซึ่งอาจมีสารปนเปื้อนมากมายครับ รวมทั้งเนื้อติดมันนะครับ เราก็ควรเลือกทานอาหารที่เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีมีประโยชน์แก่ร่างกายของเราครับผม 2. เน้นข้าวไม่ขัดสีครับผม ในข้าวครับที่ไม่ขัดสีครับจะมีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำมากคาร์โบไฮเดรตเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อร่างกายเช่นกันครับ เพราะว่าเป็นแหล่งพลังงานของร่างกายครับ เราจึงควรงดแป้ง แต่ก็ต้องเลือกกินให้ดีครับ โดยให้เลือกทานคาร์โบไฮเดรตที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำเป็นหลักเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวโอ๊ตขนมปังโฮลวีตครับ ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับที่ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดของเราครับทำให้เรารู้สึกอิ่มนานด้วยครับ และพยายามลดการทานข้าวขาวครับ ขนมปังขาว รวมถึงเบเกอรี่ต่างๆครับให้น้อยลงเราก็จะได้ลดแป้งและอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราครับผม 3. เน้นทานไขมันดีครับผม เลี่ยงไขมันอิ่มตัวสูงครับและไขมันทรานอาหารที่อุดมไปด้วยไขมันอิ่มตัวสูงครับและไขมันทรานเช่นเนยเทียมครีมเทียมมาการีนเนื้อติดมันครับหากเรารับประทานในปริมาณมากๆครับก็จะส่งผลให้ไขมันอุดตันหลอดเลือดของเราได้ครับเลี่ยงเกิดโรคหัวใจและไขมันเลือดสูงได้ครับเราจึงควรเน้นทานแหล่งไขมันดีหรือไขมันไม่อิ่มตัวเป็นหลักครับเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวอะโวคาโดถั่วเปลือกแข็งแล้วก็ปลาทะเลน้ำลึกนะครับเพื่อนๆทุกคน 4. กินผักผลไม้ให้หลากสี จากข้อมูลองค์การอนามัยโลกครับเราทุกคนควรกินผักผลไม้ที่หลากหลายและให้ได้ปริมาณถึง 400 กรัมในแต่ละวันครับโดยไม่เจาะจงชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไปแต่สำหรับผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลสูงเช่นองุ่นทุเรียนขนุนมะม่วงสุกเราก็ควรทานแต่พอน้อยครับแล้วก็ก่อนทานควรล้างผักผลไม้ครับให้สะอาดเพราะเพื่อหลีกเลี่ยงสารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราครับผักผลไม้เราทานได้เราก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมแก่ร่างกายครับก็จะช่วยดูแลสุขภาพของเราได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 5. ละเลิกอาหารที่หวานมันเค็มจนเกินไปครับผม การควบคุมทานหวานมันเค็มครับให้อยู่ในปริมาณที่กำหนดก็จะช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจโรคไตและก็โรคอื่นๆอีกครับจะทำให้ร่างกายของเราฟื้นฟูและทำระบบต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับตามหลักโภชนาการครับเราควรบริโภคน้ำตาลไม่เกิน6ช้อนชา น้ำมันไม่เกิน 6 ช้อนชาครับแล้วก็เกลือก็ไม่เกิน 1 ช้อนชาครับสำหรับใครครับที่ทานอาหารสำเร็จรูปบ่อยๆ แนะนำครับให้อ่านฉลากเพื่อดูปริมาณน้ำตาลและโซเดียมก่อนที่จะซื้อมาทานทุกๆ ครั้งนะครับผมอันนี้ครับก็คือหลักที่จะทำให้เรามีอายุยืนยาวถึง100 ปีครับก็ด้วยการที่เราต้องเลือกกินเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรากันนะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงกับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน